ดวง7วันเกิดประจำวันที่ 26 ธันวาคม 2568 สำหรับผู้ที่เกิดในวันจันทร์วันนี้ เป็นวันที่เหมาะกับการใช้จินตนาการ และความคิดสร้างสรรค์ในการทำงาน ซึ่งจะนำมาซึ่งไอเดียใหม่ๆ และความสำเร็จได้ไม่ยากนัก ด้านความรักจะเต็มไปด้วยความโรแมนติก และความหวานชื่น การเปิดเผยความรู้สึกดีๆ จะทำให้ทั้งสองฝ่ายมีความสุขและตื่นเต้นในการใช้ชีวิตร่วมกัน สีนำโชคที่ส่งเสริมด้านการเงินและการค้าขายคือสีเขียวและสีฟ้า ส่วนทิศตะวันออกเฉียงใต้จะเป็นที่เสริมพลังอำนาจ วาสนาบารมี และทำให้เป็นที่เคารพรัก ส่วนช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับวันนี้คือช่วง 7 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา 30 นาที และ 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาสำหรับผู้ที่เกิดในวันอังคารวันนี้อาจต้องใช้ความอดทนและความพยายามเป็นพิเศษในการทำงาน แต่ก็จะนำไปสู่การบรรลุเป้าหมายและความชื่นชมจากผู้อื่นได้ แน่นอนในเรื่องความรัก อาจต้องใช้เวลาและความเข้าใจในการสร้างความรู้สึกปลอดภัย และความมั่นคงให้กับความสัมพันธ์ สีน้ำตาลจะเป็นสีนำโชคที่ช่วยเสริมด้านโชคลาภและความสำเร็จให้ลุล่วงไปด้วยดี ทิศใต้จะเป็นทิศเสริมความรักและเมตตาจากผู้ใหญ่ ส่วนช่วงเวลาที่เหมาะสมคือช่วง 12 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 30 นาทีสำหรับผู้ที่เกิดในวันพุธวันนี้ เป็นวันที่การงานจะก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ด้วยโอกาสที่ดีที่เข้ามา ควรเตรียมตัวให้พร้อม และกล้าที่จะเสี่ยงกับสิ่งใหม่ๆ ด้านความรักจะมีการพัฒนาที่น่าตื่นเต้น เปิดใจรับความรักและสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคง สีดำและสีเทาจะช่วยเสริมธุรกิจให้มีผลกำไรและโชคลาภจากการเสี่ยงดวง ทิศตะวันตกจะเป็นที่เสริมความรักและความสัมพันธ์ที่ดี อาจได้พบเจอคนที่ถูกใจอย่างไม่คาดฝัน ช่วงเวลาที่เหมาะสมคือ 7 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา และ 14 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที สำหรับผู้ที่เกิดในวันพุธกลางคืน ความรู้และความเชี่ยวชาญในงาน จะนำมาซึ่งการยอมรับและความเชื่อถือจากผู้อื่น ทำให้คุณเป็นที่ปรึกษาและได้รับการไว้วางใจ ด้านความรัก ความสัมพันธ์จะลึกซึ้ง และมีความหมายทางจิตใจ ช่วยให้คุณรู้สึกเติมเต็ม และมีความสุข สีเหลืองและสีทองจะช่วยเสริมความรัก ความประทับใจ และการสนับสนุนจากคนรอบข้างทิศตะวันตกเฉียงใต้ จะเป็นทิศที่ช่วยให้ประสบความสำเร็จด้านการเงิน การค้าขาย และการเจรจาต่อรอง ช่วงเวลาที่เหมาะสมคือ 7:30 น.ถึง 9 นาฬิกา และ 12 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา สำหรับผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดี วันนี้ความยุติธรรมและความเที่ยงตรงจะนำมาซึ่งความเป็นผู้นำที่ดี และความไว้วางใจจากทีมงานและเพื่อนร่วมงาน ด้านความรัก ความซื่อสัตย์และความเข้าใจซึ่งกันและกัน จะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงและยั่งยืน สีแดงและสีแสดจะช่วยเสริมผลสำเร็จ ชื่อเสียง และโชคลาภทิศเหนือ จะเป็นทิศเสริมการค้าขายทั้งในและต่างประเทศ รวมถึงโชคลาภจากการเสี่ยงดวง ช่วงเวลาที่เหมาะสมคือ 7:30 น.ถึง 9:30 น.และ 15 น.ถึง 17 น.สำหรับผู้ที่เกิดในวันศุกร์วันนี้ เป็นวันที่เหมาะกับการเติบโตในสายอาชีพ การนำประสบการณ์ที่ผ่านมามาปรับใช้ จะช่วยให้คุณทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และบรรลุเป้าหมาย ด้านความรัก ความทรงจำที่ดี จะช่วยกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ทำให้ทั้งสองฝ่ายรู้สึกปลอดภัยและมีความสุข สีม่วงและสีแดงจะช่วยเสริมความรัก ความสมหวัง และเสน่ห์ให้คุณเป็นที่ชื่นชอบ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือจะเป็นที่เสริมความสำเร็จในการสอบแข่งขัน การเลื่อนตำแหน่ง และการก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ช่วงเวลาที่เหมาะสมคือ 8:30 น.ถึง 10 น.และ 14 น.ถึง 16:30 น.สำหรับผู้ที่เกิดในวันเสาร์วันนี้ ควรหาเวลาพักผ่อนเพื่อคลายความเครียด เมื่อจิตใจสงบแล้วจะมองเห็นโอกาสใหม่ๆรอบตัว ซึ่งจะช่วยให้คุณมีไอเดียใหม่ๆ และพร้อมรับมือกับความท้าทายในอนาคต ด้านความรัก ควรพิจารณาความสัมพันธ์อย่างรอบคอบ และเข้าใจคุณค่าของคนรัก ซึ่งจะทำให้ทั้งสองฝ่ายรู้สึกซาบซึ้ง และมีความสุข สีชมพูจะช่วยเสริมการสนับสนุนการอุปถัมภ์และความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง ทิศตะวันออกจะเป็นที่เสริมการค้าขายให้มีกำไรดี และการลงทุนที่ประสบความสำเร็จ ช่วงเวลาที่เหมาะสมคือ 8:30 น.ถึง 10 น.และ 13 น.ถึง 15 น.สำหรับผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์วันนี้ คุณจะประสบความสำเร็จ และได้รับการยอมรับจากคนรอบข้าง ความพยายามของคุณจะได้รับการชื่นชม และตอบแทนอย่างคุ้มค่า ด้านความรัก คนรักของคุณจะมอบความอบอุ่น และความสดใสเหมือนแสงตะวัน ความสัมพันธ์ของคุณจะเต็มไปด้วยความรัก ความเอาใจใส่ และความสุข ทิศตะวันออกเฉียงเหนือจะเป็นที่เสริมความรักและมิตรภาพที่ดี จะมีเพื่อนฝูง คอยช่วยเหลือและสนับสนุน สีขาวและสีเงินจะช่วยเสริมพลังบารมี วาสนา และโชคลาภ ช่วงเวลาที่เหมาะสม คือ 5:30 น.ถึง 7:30 น.และ 11 น.ถึง 13 น.